เคยรู้สึกไหมครับว่าทำไมบางคนใช้ AI แล้วได้ผลลัพธ์ออกมาดีมาก เหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวเก่งๆเลย ในขณะที่บางทีเราถามไปเราได้คำตอบกลับมาแบบ งงๆหน่อยคำตอบจริง ๆ มันไม่ได้อยู่ที่ตัว AI หรอกครับ แต่อยู่ที่ prompt หรือคำสั่งที่เราป้อนเข้าไปต่างหาก วันนี้เราจะมาเจาะลึกเคล็ดลับที่จะเปลี่ยน AI จากแค่เครื่องมือธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นคู่คิดที่ทรงพลังที่สุดของเรากันครับ
สำหรับเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ เราจะเริ่มจากการหาสวิตช์ที่จะเปิดพลังที่แท้จริงของ AI กันก่อน จากนั้นก็จะไปทำความเข้าใจหัวใจหลักของมัน นั่นก็คือ prompt แล้วก็จะไปดู 3 ข้อผิดพลาดที่คนส่วนใหญ่มักจะเผลอทำกัน และสุดท้ายเราจะมาดูกันว่าจะเปลี่ยนสถานะจากแค่คนใช้ AI ไปเป็นเพื่อนร่วมงานที่ทำงานร่วมกันอย่างไร้รอยต่อได้ยังไง เอาล่ะครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกกันเลย จุดเริ่มต้นของใครหลาย ๆ คนเลยครับ คือความรู้สึกหงุดหงิดเวลาที่คุยกับ AI แล้วมันไม่รู้เรื่อง อะไรกันแน่ที่กั้นเราออกจากศักยภาพเต็มร้อยของมัน กุญแจดอกแรกซ่อนอยู่ตรงนี้แหละครับ ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเจอกันนะครับ ความรู้สึกแบบนี้ เราตั้งใจคิดคำถามอย่างดีเลยนะ หวังว่าจะได้คำตอบคมๆกลับมา แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับมาแบบ ทั่วๆไปมาก ใช้ประโยชน์อะไรไม่ค่อยได้ หรือบางทีก็ดูเหมือน AI ไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าเราต้องการอะไรกันแน่
และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยครับ จริง ๆ แล้วปัญหามันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัว AI เลย แต่กลับอยู่ที่กุญแจ ที่เราใช้เปิดประตูสู่ความสามารถของมันต่างหาก ซึ่งกุญแจที่ว่านี้ก็คือคุณภาพของ prompt ที่เราป้อนเข้าไปนั่นเองครับ พูดง่ายๆคือ ยิ่งคำสั่งของเราดีเท่าไหร่ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะยอดเยี่ยมขึ้นเป็นเงาตามตัวเลย
โอเค ในเมื่อ prompt มันคือหัวใจสำคัญขนาดนี้ งั้นเรามาทำความรู้จักกับมันให้ลึกซึ้งขึ้นอีกนิดดีกว่าครับ ว่าจริง ๆ แล้วไอ้เจ้า prompt เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ ถ้าจะให้พูดแบบง่ายที่สุดเลยนะครับ prompt ก็คือสิ่งที่เราพิมพ์บอก AI นั่นแหละครับ มันคือสะพานที่เชื่อมระหว่างความคิดในหัวของเรา กับความสามารถของ AI เป็นการบอก AI ว่า เฮ้ย นี่คือสิ่งที่อยากให้ช่วยทำให้หน่อย
แต่มันมีมุมมองที่น่าสนใจกว่านั้นครับ prompt ไม่ใช่แค่คำสั่งลอยๆ แต่มันเป็นเหมือนหางเสือที่เราใช้ควบคุมทิศทางการคิดของ AI อย่างเป็นระบบเลยนะครับ มันคือการใช้คำถามเพื่อนำทาง AI ให้คิดไปในเส้นทางที่เราต้องการ จนได้คำตอบที่ดีที่สุดออกมา
และนี่แหละครับ คือการเปลี่ยนวิธีคิดครั้งใหญ่เลย จากเดิมที่เราแค่โยนคำถามไปแล้วก็ภาวนาว่า ขอให้ได้คำตอบดีๆเถอะ เปลี่ยนมาเป็นการที่เราออกแบบกระบวนการคิดที่เฉียบคมให้กับ AI ผ่าน prompt ของเราแทน เพื่อให้มันคิดและหาคำตอบที่ดีที่สุดออกมาให้เราได้
พอเราเข้าใจหลักการกันแล้ว ทีนี้มาดูภาคปฏิบัติกันบ้างดีกว่าครับ เราจะมาเปิด 3 กับดักความคิดที่คนส่วนใหญ่มักจะพลาดกันเวลาที่สั่งงาน AI ซึ่งบางทีอาจจะเป็นข้อผิดพลาดที่เราเองก็เคยทำโดยไม่รู้ตัวเหมือนกัน
เอาละครับ กับดักข้อแรกที่เจอบ่อยที่สุดเลยก็คือ
การสั่งงานที่มันกว้างเหมือนมหาสมุทรนั่นเองครับ มันเหมือนกับการที่เราบอกคนขับรถว่า ไปทางเหนือ แต่ไม่ได้บอกจุดหมายปลายทางที่ชัดเจนแน่นอนว่า AI ก็จะงงๆ แล้วก็ให้ผลลัพธ์ที่มันกว้างมากๆ ไม่เจาะจง แล้วก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการเลย
ลองดูความแตกต่างกันชัดๆ นะครับ ถ้าเราบอกแค่ เขียนแผนลดความเสี่ยง AI ก็อาจจะให้ข้อมูลทั่วไปมา แต่ถ้าเราเจาะจงลงไปเลยว่า ขอเป็นแผนลดความเสี่ยงทางไซเบอร์ ของระบบ X โดยใช้กรอบของ NIST CSF นะ โอ้โห คราวนี้ AI จะสร้างเอกสารที่เป็นมืออาชีพมากๆ และเอาไปใช้ได้จริงทันทีเลย เห็นไหมครับว่าความเฉพาะเจาะจงนี้แหละ ที่สร้างความแตกต่างมหาศาล
มาต่อกันที่กับดักข้อที่ 2 เลยครับ อันนี้ก็เจอได้บ่อยไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือ
การสั่งงานโดยที่ไม่มีบริบทหรือข้อมูลแวดล้อมครับ มันเหมือนกับการขอให้เพื่อนช่วยเขียนอีเมลให้หน่อย แต่ไม่บอกว่าจะเขียนถึงใคร เรื่องอะไร แล้วเขียนไปทำไม พอ AI ขาดข้อมูลเบื้องหลังพวกนี้ไป มันก็ยากมากครับที่จะสร้างคำตอบที่มันเหมาะสมกับสถานการณ์ของเราได้
เห็นพลังของบริบทไหมครับคำว่าร่างอีเมลแจ้งเตือนเฉยๆเนี่ยมันกว้างมาก แต่พอเราเพิ่มข้อมูลพื้นหลังเข้าไปว่า เป็นเรื่องผลการทดสอบ phishing อีเมลเท่านั้นแหละ AI ก็จะเข้าใจทันทีเลยว่าต้องใช้โทนเสียงแบบไหน ควรจะมีเนื้อหาอะไรในนั้น และเป้าหมายของอีเมลนี้คืออะไร
และกับดักข้อสุดท้ายครับ ข้อนี้หลายคนมักจะลืมไปเลยนั่นก็คือ
การกำหนดรูปแบบของผลลัพธ์ครับ คือเรามักจะไปโฟกัสอยู่กับเนื้อหา จนลืมบอก AI ไปว่า เราอยากให้มันจัดเรียงข้อมูลออกมาหน้าตาแบบไหน ผลที่ได้ก็คือ เราอาจจะได้ข้อมูลที่ดีมากๆนะครับ แต่มาในรูปแบบของข้อความยาวๆ เป็นเพรื่อที่ต้องเสียเวลาเอาไปจัดระเบียบใหม่อีกที
แค่เราเพิ่มประโยคสั้นๆ เข้าไปว่า สรุปผลในรูปแบบตาราง พร้อมจัดลำดับความเสี่ยงด้วยนะ แค่นี้ก็สามารถเปลี่ยนข้อมูลดิบที่อ่านยาก ให้กลายเป็นรายงานที่ดูง่าย และพร้อมใช้งานได้ทันทีเลยครับ นี่แหละครับ พลังของการกำหนดรูปแบบที่ช่วยประหยัดเวลาและทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ
เอาล่ะครับ พอเราได้เห็นกับดักทั้ง 3 ข้อไปแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลารวบรวมทั้งหมด ให้กลายเป็นเคล็ดลับง่ายๆ ที่จะเปลี่ยนเราจากแค่คนใช้ AI ธรรมดาธรรมดา ไปสู่การเป็นเพื่อนร่วมงานที่ยอดเยี่ยมของ AI ได้ นี่คือหัวใจทั้งหมดเลยครับ เคล็ดลับ 3 ข้อที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยเวลาจะสร้าง prompt ดีๆ ขึ้นมา 1. ระบุให้ชัดเจนไปเลยว่าต้องการอะไร 2. เพิ่มบริบทเข้าไป เพื่อให้ AI เข้าใจเรื่องราวเบื้องหลัง และ 3. กำหนดรูปแบบของผลลัพธ์ เพื่อให้ได้สิ่งที่พร้อมใช้งานออกมา
จะเห็นว่าทักษะการสร้าง prompt เนี่ยมันเป็นอะไรที่มากกว่าแค่เรื่องเทคนิคแล้วนะครับ แต่มันคือการยกระดับความสัมพันธ์ของเรากับ AI ไปอีกขั้นเลย จากเดิมที่เป็นเหมือนเจ้านายกับลูกน้อง สั่งงานกันไปมา ตอนนี้เรากลายเป็น partner หรือเพื่อนร่วมงานที่ช่วยกันคิด ช่วยกันสร้างสรรค์ผลงานที่ยอดเยี่ยมด้วยกัน และสุดท้ายนี้ครับ ก็อยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปลองคิดกันต่อนะครับว่า ในเมื่อตอนนี้เรามีกุญแจที่สามารถปลดล็อกพลังของ AI อยู่ในมือแล้ว ปัญหาใหญ่ชิ้นต่อไปที่รอให้เราใช้ prompts ที่ยอดเยี่ยมเข้าไปแก้ไข คือเรื่องอะไร